สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่า ช่วงนี้นะคะ คุณต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ คุณต้องใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะ หงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ อาจจะได้เดินทางไกลในประเทศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศนะคะ แต่คุณมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจ มีเรื่องให้คิดหนัก จะมีคนมาหา มีคนคิดถึง มีโอกาสได้เจอแฟนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่านะคะ เข้ามาหาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ระวังได้ยินข่าวคนเจ็บคนจาก หรือได้ไปงานขาวดำนะคะ ถ้าใครคิดจะทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ทำงานทำธุรกิจออนไลน์ หรือค้าขายออนไลน์นะคะ ถือว่าดีนะคะ ดีมากนะคะ ช่วงนี้ลงมือทำได้เลยนะคะ มีโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูง สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านให้โชค เลขที่บ้านและอายุคนตายที่คุณได้ยินได้ฟังมาให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีแดง สีฟ้า สีเหลืองนะคะ ให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 256 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ